สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เข้าป่ากับต้อเนาะจ้า มื้อนี้ค่ะ เข้าป่าอีกเนาะค่ะ มื้อนี้กะป่าไอ้ริมถนนคือเก่าเนาะจ้า บ่ไปไกล แล้วก็ย่างระมัดระวังเอาเนาะค่ะทุกคน ไปค่ะ หานำต้อเนาะ ป่าตรงนี้ต้อบ่เคยมานะคะ ต้อบ่เคยมา แต่ว่าต้อกะเห็นป่ามันงามก็เลยย่างหาเบิ่ง ต้นไม้จั่งซี้ส่วนมากหาเห็ดมันสิเห็นนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ทางพุ้นเพิ่นสิตัดป่าเบิดแล้ว ป่าตรงนู้นเขาตัดป่าเบิด ต้อก็เลยมาหาเข้าเบิ่ง จอดรถหาเบิ่งนำหมู่นี้ ป่าเห็ดต้อเขาตัดป่าสามสี่หม่องค่ะ ที่ต้อขี่มา ต้อว่าสิมาเก็บ <laughs> ต้อว่าสิมาเก็บป่าเห็ดเจ้าของล่ะค่ะ บัดนี้ก็เลยอันนั้น ไอ้ที่เคยเก็บล่ะค่ะ บัดนี้มันก็เลยเพิ่นตัดป่าเบิด ก็เลยมาหาจอดเบิ่งหม่องใหม่เนาะค่ะ ไปค่ะ ไปกับต้อจ้า ดูรอบๆ ป่าค่ะ กะป่าบ่เป็นตาย้านหรอกค่ะ จอดไว้อยู่ใกล้ๆ ทางเองค่ะ ทุกคน ไปนำกันกับต้อค่ะ เห็นหยังอีกแล้วเนี่ย ทุกคนค่ะ เห็นแล้วค่ะ อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เบิ่งจ้า เบิ่งจ้า โอ้โหย ต้องหา ย่างหาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ย่างหาแล้วค่ะ อ้อมต้นไม้ล่องค่องเลยค่ะ อ้อมต้นไม้แล่นแค้นเลย ไปค่ะ เก็บค่ะ โชคดีหมานๆ อีกแล้ว จริงๆ ป่าจั่งซี้ มันบ่เป็นตามีเห็ดเด้ค่ะทุกคน ก็เป็นตามีอยู่ แต่ว่าคนอาจสิบ่เข้ามาน่ะค่ะ เพราะว่าติดถนนเนาะ ติดถนนแล้วก็เป็นป่าใหญ่ๆ คนเพิ่นสิทันได้มาเก็บหรือจั่งใดบุ หรือว่าเพิ่นสิว่าป่าจั่งซี้บ่มีเห็ด หรือสิว่าจั่งซั้น มีแต่คนขับรถผ่านซะใดบุ ป่าละเมาะ <laughs> ป่าละเมาะจ้ะทุกคนค่ะ หาป่าใหม่ไปเรื่อยๆ จ้า เพราะว่าป่าที่ต้อเคยเก็บน่ะ เพิ่นตัดต้นไม้เบิดโลด ต้อก็เลยต้องหาป่าใหม่ค่ะ มาเดินตระเวนหาป่าใหม่นำต้อเด้อพี่น้องเอ๋ย เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว ต้อก็สิหาเบิ่งอยู่นี่ไปเรื่อยๆ แหละค่ะ หาเบิ่งจนสุดป่า ห้วยเปิ้นกัน ป่านี่กันนั่น เพิ่นตัดอยู่ฝั่งนั่นนำ ฝั่งเพิ่นตัดมุม เหลืออยู่นั่น เหลืออยู่วงกลางเดียวนี่ล่ะ เพิ่นตัดอ้อม <laughs> ต้อก็เลยย่างจอดรถเข้ามาหาเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิไปไสแหม เบิดหม่องสิไป ป่าตั้งใจว่าสิมาหาเก็บคักๆ กะบ่นั่น เพิ่นก็ตัดป่าแล้ว ต่อก็เลยเข้าหม่องนี้ก็น่าว่า เลยเห็นอีหลีจ้ะทุกคนค่ะ หาเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เจออีกแล้วค่ะ อุ้ย ต่อเหยียบแม่ จีเต็มเลย จ้อเหยียบมันแหม Jag tappar på den. พุ้นค่ะ พุ้น อยู่ใต้หญ้าพุ้นเต็มอยู่จ้ะ เลี้ยงไว้ห้อยไอ้แฮ โอ้ รถหลายแท้ แล่นบึ้นๆ อยู่ ดีคือกันล่ะ ได้ยินเสียงรถก็สบายใจ แต่ว่ามันริมทางคัก <laughs> โอ้ย ขายาวพี่น้องขา เจอจุดใหม่อีกแล้ว มาหากินทางนี้ล่ะแม่ เบิ่ง เบิ่งแล้ว อึ๊บ แมงหลายแล้วค่ะ แมง อุ้ย แมงตอมหน้าตอมตา ต่อบ่ได้เอาอันมุ้งคลุมหัวมา ยุงอาละวาดแล้วค่ะ ยุง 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 นั่งเก็บบ่ได้ตอนนี้ต้องรีบๆ ไปป่าใดเพิ่นก็ตัดแต่ป่าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีป่าเห็ดสิเก็บแล้ว ปีนี้สิได้พากันไปหาป่าใหม่ สิไปหาป่าใหม่กันละค่ะ หม่องเห็ดออกนี่ หม่องนี่เป็นสายนี่กะ เพิ่นก็ตัดแล้ว มันก็ปีนี้เขาก็สิอยากออกเนาะ เขาก็เลยออก ปีหน้าเขาสิออกบ่บุเนี่ย ตรงนี้จ้ะ ตรงนี้เขาสิออกเป็นสายมาสินะจ๊ะพี่น้อง เนี่ย แม่นเบิดค่ะเนี่ย นี่เป็นเส้นเป็นสายมานี่ค่ะ ตรงนี้อยากเน่าแล้ว มันถืกแดดถืกฝนมันเลยเน่า นี่จ้ะ นี่ ไปหั่น เป็นสายมานี่เลยค่ะทุกคนค่ะ พี่นี่นำ แต่ว่าปีนี้เพิ่นตัดป่าแล้ว ปีหน้าเขาสิออกบ่บุ โอ้ย บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ ว่ามาส่องเบิ่งอะ ป่าเห็ดเพิ่นตัดเบิด ไปป่าใดก็มีแต่ตัดตัด มันก็ได้เวลาที่เพิ่นขายเนาะจ้ะ เพิ่นก็ต้องตัดละเนาะ มันก็เสียใจพวกเก็บเห็ดนี่ล่ะ ที่เก็บเห็ดมันก็ต้องเสียใจแน่ล่ะค่ะพี่น้องเพีย ดูค่ะทุกคน เพิ่นตัดป่าต่อจะว่าเห็นวิวไปงามไปพุ้นจ้ะ ป่าเห็ดเกลี้ยงตับเลยค่ะทุกคนค่ะ ป่าเห็ดเกลี้ยงตับเลย แต่ก็ เอ้า ก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ต้องไปค้นละหาป่าใหม่แล้วค่ะ พุ้นน่ะ มองข้ามเขา <laughs> มองข้าม บ่เห็นบางหนึ่งอะ บางหนึ่งบ่เห็นเด้ ตาไปตัดคลิปเฮ็ดยูทูบหลายอะพี่น้อง ปวดตา ตาคน ตาผู้เฒ่าเนาะค่ะ ตาผู้เฒ่าแล้วมั้ง เสียงนกฮ้องเกี้ยวๆ เข้าป่าผู้เดียวค่ะมื้อนี้ สามีทำงานแดดดีเขาเลยทำงานค่ะ ถ้ามื้อใดครึ้มๆ ฝน นกฮ้องจั่งซี้ก็เสียวหลังอยู่เด้ <laughs> ดอกใหญ่แล้วค่ะ ดอกใหญ่แล้ว โอ้ย แมงหลาย ค่ะทุกคน ตอนนี้ต้อกะสิพาพี่น้องไปหารถก่อนเนาะจ้า มื้อนี้ต้อกะสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อแหน่เด้อจ้าทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ได้พอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะค่ะ เบิ่งค่ะ ต้อให้เบิ่ง นี่ค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน